สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Star Force อีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้เราจะมาต่อกันด้วย comic ชุด Imperial Machine ในตอนที่ 4 นะครับ ซึ่งจากในตอนที่แล้วเวเดอร์ที่เดินทางมาถึงยังดวงจันทร์อัลเดลีม เพื่อหวังจะจัดการกับอาจารย์เจไดคีรักอินฟิลแล้วชิง lightsaber ของเจไดผู้นี้มาให้ได้นั้น แต่กลับเป็นเวเดอร์เองที่พลาดท่าให้กับอาจารย์อินฟิลจนร่วงลงมายังเหวลึกเบื้องล่าง โดยเวเดอร์ที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมเช่นนี้ จะกลับขึ้นมาต่อสู้และพิชิตอาจารย์อินฟิลได้อย่างไรนั้น ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เวเดอร์ที่ถูกอาจารย์อินฟิลใช้พลังผลักจนร่วงลงมายังเหวลึกเบื้องล่างนั้น ก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ถึงขีดสุด ที่ทั้งร่างกายที่เป็นเนื้อหนังก็ได้รับบาดเจ็บอย่างมาก รวมถึงชุดเกราะก็พังทรุดโทรมจนแทบจะใช้งานต่อไปไม่ได้ แต่ในสถานการณ์อันแสนเลวร้ายนี้ ก็ยังมีเรื่องโชคดีอยู่ เมื่อเจ้าดรอยแอเร็กซ์ที่เวเดอร์เพิ่งใช้พลังฉีกร่างของมันออกเป็นเสี่ยงๆนั้น ก็ร่วงตกลงมาอยู่ในบริเวณเดียวกันพอดี เวเดอร์จึงใช้พลังฉีกชิ้นส่วนที่เหลือของเจ้าแอเร็กซ์มาเป็นอะไหล่เพื่อซ่อมแซมชุดเกราะและขากลของตัวเอง โดยในจังหวะที่เวเดอร์ต้องใส่ขากลที่หักครึ่งของเขากลับเข้าไปที่เดิมนั้น มันได้สร้างความเจ็บปวดแสนทรมานให้กับเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้เวเดอร์สามารถกลับขึ้นมายืนได้อีกครั้ง และเขาก็พร้อมแล้วที่จะกลับไปสะสางกับศัตรูของเขาอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของอาจารย์อินฟิลได้เดินทางเข้ามาที่ตัวเมืองอัมบาลาซิตี้ของดวงจันทร์แห่งนี้ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกในช่วงเวลานับหลายปีที่เหมือนกับว่าเขาได้กลับเข้าสู่โลกของความเป็นจริงอีกครั้ง โดยอาจารย์อินฟิลได้เข้าไปยังอู่ซ่อมยานแห่งหนึ่ง ที่เขาได้นำยานเจไดสตาร์ไฟเตอร์รุ่นเดลต้าของเขามาฝากเอาไว้ ซึ่งช่างประจำอู่ก็บอกว่ามันยังใช้งานได้ดีและอยู่ในสภาพปกติ แค่ต้องใช้เวลาในการปรับจูนเครื่องสักเล็กน้อยก่อนใช้งาน โดยการที่อาจารย์อินฟิลกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในรอบหลายปีนั้น ได้ทำให้เหล่าช่างถึงกับงงเป็นอย่างมากว่า มีเรื่องสำคัญอะไรที่ทำให้อาจารย์อินฟิลต้องออกโรงด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่า ไม่นานมานี้ เขาสัมผัสได้ถึงความหดหู่และความเจ็บปวดมากมายที่เกิดขึ้นกับหลายๆชีวิตในกาแล็กซี่ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพี่น้องในนิกายเจไดของเขากำลังถูกกวาดล้าง ทางเหล่าช่างก็ได้ตอบกลับไปว่า พวกเขาก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ที่มีแต่คนตีตราว่าเจไดเป็นพวกคนทรยศ เมื่ออาจารย์INFILได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมากที่ตลอดเวลาหลายปี ที่เขาปลีกวิเวกมาบำเพ็ญทำสมาธิอยู่ที่นี่นั้น เขาไม่สามารถช่วยนิกายเจไดเพื่อหยุดยั้งเรื่องราวอันแสนเลวร้ายนี้ได้เลย แต่ถึงอย่างไรก็ช่างไม่นานมานี้มีหนึ่งในพวกซิธเดินทางมาที่นี่เพื่อหวังจะจัดการกับเขา แต่กลับเป็นตัวมันเองที่ถูกเขาจัดการไปแทน โดยภารกิจต่อไปของเขาก็คือ ออกตามล่ากำจัดซิธลอร์ดผู้เป็นอาจารย์ และสร้างนิกายเจไดกลับขึ้นมาเพื่อเติมเต็มแสงสว่างให้กับกาแล็กซี่อีกครั้ง ซึ่งเหล่าช่างก็ได้ถามอาจารย์INFILกลับไปว่า แล้วแน่ใจหรือยังว่าเจ้าซิธลอร์ดที่เพิ่งมาตามล่าตัวเขานั้นจะไม่กลับมาอีก โดยอาจารย์INFILก็ได้ตอบกลับไปว่า เขามั่นใจแน่นอน เพราะเขาเพิ่งสังหารมันไปกับมือ แต่เมื่อพูดไม่ทันขาดคำ เขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติอะไรบางอย่าง ที่เป็นความดำมืด ลักษณะคล้ายเดิมกำลังคืบคลานเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ดาร์ธเวเดอร์ยังไม่ตาย และเขาได้เดินทางมาถึงยังเมืองอัมบาลาซิตี้แห่งนี้แล้ว เพื่อจะเผด็จศึกกับอาจารย์INFILให้ได้ในคราวนี้ ซึ่งอาจารย์INFILก็ได้บอกให้เหล่าช่างรีบกลับเข้าไปหลบในอู่ และจัดการเรื่องยานของเขาให้เสร็จซะ ส่วนตัวเขานั้นจะไปจบเรื่องนี้กับเจ้าซิธนั่นเอง อาจารย์INFILและเวเดอร์เข้าต่อสู้กันอีกครั้งอย่างดุเดือด แล้วก็เป็นอาจารย์INFILอีกเช่นเคยที่ทำได้ดีกว่า จนทำให้เวเดอร์ดูเหมือนจะต้องเพลี่ยงพล้ำให้กับเจไดสุดแกร่งผู้นี้อีกครั้ง แต่ทันใดนั้นหน่วยรักษาความปลอดภัยประจำเมืองอัมบาลาซิตี้ก็ได้เข้ามาสั่งให้ทั้งคู่หยุดการต่อสู้ก่อนที่จะทำให้ตัวเมืองเสียหายไปมากกว่านี้ ซึ่งเวเดอร์ก็ใช้โอกาสนี้ในการเบี่ยงเบนความสนใจของอาจารย์INFILด้วยการใช้พลังผลักหน่วยรักษาความปลอดภัยจนกระเด็นตกหน้าผาลงไป แต่ทางอาจารย์INFILเองก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นง่ายๆ เขาใช้พลังตรึงหน่วยรักษาความปลอดภัยเอาไว้เพื่อไม่ให้ตกลงไป และนำพวกเขาลงในจุดที่ปลอดภัยได้สำเร็จ จากนั้นเวเดอร์ก็ใช้พลังทำให้แท้งเก็บน้ำประจำเมืองค่อยๆแตกออก เพื่อหวังจะทำให้มวลน้ำมหาศาลนี้ท่วมเมืองให้จมลงไปซะ ที่แน่นอนว่าทางด้านอาจารย์ INFIL ก็ยอมไม่ได้ เขาใช้พลังตรึงแท้งน้ำเอาไว้อีกครั้ง เพราะเขาไม่ต้องการให้ประชาชนที่แสนบริสุทธิ์ในเมืองแห่งนี้ต้องมาจบชีวิตลงทั้งหมด เพียงเพราะการต่อสู้ระหว่างเขากับซิธลอร์ด โดยในจังหวะที่อาจารย์ INFIL กำลังเผลอนั่นเอง เวเดอร์ก็ใช้พลังดึง lightsaber ของเขามาไว้ในครอบครองจนได้ และใช้พลัง Force Choke บีบคออาจารย์ INFIL เอาไว้ เมื่อไม่มีอาจารย์ INFIL ใช้พลังหยุดรั้งมวลน้ำนี้เอาไว้ แทงน้ำก็ได้แตกออกจนได้ พร้อมกับการที่เวเดอร์ก็สามารถปลิดชีพของอาจารย์เจไดผู้นี้ลงได้ในเวลาเดียวกัน มวลน้ำอันมหาศาลนี้ได้ไหลเอ่อท่วมเมืองทั้งเมือง ที่ทำให้ชีวิตของประชาชนอันแสนบริสุทธิ์ต้องจบชีวิตลงไปพร้อมกับอาจารย์เจไดผู้นี้ บัดนี้เวเดอร์ได้ lightsaber ของเจไดที่เขาตามหามาไว้ในครอบครองแล้ว ภารกิจของเขาลุล่วงไปได้แล้วในขั้นแรก ต่อจากนี้ไป เขาจะต้องทำให้ไคเบอร์คริสตัลภายใน lightsaber เล่มนี้นั้นเลือดออกให้ได้ ซึ่งการเดินทางจากนี้ไปของซิธลอร์ดผู้นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ก็รอติดตามกันได้ในตอนจบของ Imperial Machine ในตอนที่ 5 นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ รวมถึงกด Subscribe และปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องของเรา วันนี้ผมและช่อง Star Force ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอพลังสถิตอยู่กับท่าน May the Force be with you สวัสดีครับ